สวัสดีค่ะ
พบกับรายการพาซิโอมื้อนี้พี่เลี้ยงเย่วันนี้นะคะอยู่กับยูโนค่ะ
เลี้ยง ค่ะ แล้วก็อีฟค่ะ
ค่ะและตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน Daisen
สาขาเดอะพาซิโอปาร์คกาญจนาภิเษกนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาตามหาผู้โชคดีที่อิ่มฟรี เพราะมื้อนี้พี่เลี้ยง
พี่ เลี้ยง
เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะคุณพี่คือผู้โชคดีนะคะที่ได้ร่วมกิจกรรม
ค่ะ ร่วมกิจกรรมของเรากับมือ
มื้อนี้พี่เลี้ยงนะคะเดี๋ยวสำหรับกติกานะคะต้องบอกเลยว่าง่ายมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีหมดห้าแผ่นป้ายด้วยกันนะคะให้คุณพี่เลือกนะคะโดยจะมีหนึ่งแผ่นป้ายที่เป็นมื้อนี้พี่เลี้ยงคือเราจะออกให้ทั้งโต๊ะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าคุณพี่จะเลือกได้
นี่นะคะ วางไว้เลย ใช่ค่ะ เดี๋ยว แผ่นป้ายไหนนะคะ
ใช่แล้วค่ะที่น่ารักเชียว
ได้น้องเวกเตอร์เลือกเลยดีกว่าว่าจะเอาแผ่นไหน เอาแผ่นไหนดีนะ
เอาแผ่นไหนดีครับเลือกเลยเอาแผ่นนี้โอเค
เอาอันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าดีกว่า
เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่ามื้อนี้พี่จะเปย์หรือเปล่านี่
จะได้ไหมจะได้ไหมเต้นเต้นเต้น
อ่ะ หนึ่งสองสามเอมื้อนี้จ่ายเองก่อนนะคะ
สอง เป็นนี้ใส่เองก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมสนุกด้วยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีท่านอื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
น้องๆหนูๆคือผู้โชคดีนะคะที่ทางเดอะพาซิโอของเราจะจ่ายในส่วนของมื้อนี้พี่เลี้ยง
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะก่อนอื่นเลยน้องชื่ออะไรมั่งคะชื่ออะไรคะน้องโฟกัสแล้วน้องฟีฟ่านะคะ
นะคะ โฟกัส ฟีฟ่าโอ้โหน่ารักเลย
งั้นวันนี้นะคะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะคะน้องคนใดคนหนึ่งอะไรเลือกก็ได้ค่ะ
เลือกมาเลยหนึ่งแผ่นป้ายเอาแผ่นนี้เลยเหรอ
เอาแผ่นนี้เลยนะคะ
ชัวร์นะโอเคแน่ใจจะเปิดเองหรือเปล่าอ๋อเออเปิดเองด้วย
เปิดเองนะอย่าลืมโชว์ให้กล้องดูด้วยนะ
อ่ะหนึ่งสองสามโอ้โหมื้อนี้พี่จ่ายให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยเย้เย้หน่อยดีใจได้แล้ว
มื้อนี้พี่จ่ายให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เย้
และตอนนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งโต๊ะแล้วนะคะสำหรับผู้โชคดีใช่แล้วค่ะก็ไม่ทราบว่าคุณพี่ทั้งสองท่านชื่ออะไรกันคะ
ค่ะอีกหนึ่งตัวผู้โชคดีถูกต้อง
ชื่อวนนะ
ชื่อเหวิน
แล้วพี่คุณพี่
ชื่อเวยครับ
ชื่อเหวยอ๋อเป็นพี่น้องกัน
พี่เวยพี่เวยกับพี่เวิร์นนะคะ
ค่ะรับ
เดี๋ยวหนูสองคนขออนุญาตนั่ง
อ่าขออนุญาตนั่งก่อนนะคะ
นั่งนะคะ
ได้ครับ
อ่ะโอเค
ให้คุณพี่เลือกเลยค่ะ
เอาไปไหนดีคะ
เอาอันกลางดีกว่า
อันกลางนะคะ
ออนกลาง โอ้โหมาลุ้นกันดีกว่าค่ะ
มาดูกันดีกว่านะคะ
ว่าจะได้อะไร หนึ่งสองสามพะแดนมือนี้พี่เลี้ยง
มื้อนี้พี่เลี้ยง ดีใจหน่อย
ดีใจด้วยค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เฮ้
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีอย่างกับพี่สองคนนี้นะคะอย่าลืม
ก็ต้องมารับประทานอาหารที่เดอะพาซิโอทั้งสามสาขานะคะ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีเหมือนพี่ทั้งสองท่านนี้ก็ได้นะคะ
แล้ววันนี้เราสองคนก็ขอฝากกดไลค์เพจ Facebook The Paseo นะคะและอย่าลืมกด See First ให้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ในช่องทางของ YouTube นั่นเอง
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราขอตัวลาไปกินข้าวกับพี่สองคนนี้ก่อนดีกว่านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบา
ค่ะ ไปแล้วค่ะ เย
ย ขอบ้คุณค่ะขอบคุณค่ะ